สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในถือว่าเขตอำเภอวังทองนะครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล วังนกแอ่นอำเภอวังทองจังหวัด พิษณุโลก ห้วยน้ำฟู ฟูฟูฟออูฟู ภาษานี่แน่นมากเลยคนใต้ครับทองแดงอย่าว่ากันครับ บางคนโอ้ยพูดไม่ชัดนะเขาผมไม่ชัดอ่ะพูดกลางไม่ชัดอ่ะแรงตายได้แต่ว่าครับปากตายภาษาตายว่า <laughs> นี่ ดูไม่ชัดว่าอุทยานอะไรตัวหนังสือเล็กๆมากอ่ะเวลาสำคัญสำคัญอ่ะมันเล็ก อัปเดตครับอัปเดตถนนล่าสุดเลยครับถนนหมายเลข12ครับ จากการแวะกับปั๊มปตท.เมื่อกี้ เจอของฝากเยอะเลยฮะข้าวหลามลืมผัว ก็ทำเป็นมัดๆอ่ะ ต้มเลือดหมู ดีที่เขาไม่เขียน วัดลำกระโดนอยู่ขวามือ วัดป่าหัวเขาอยู่ขวามือเลี้ยวขวาไปนะฮะ บ้านใหม่ทรายมูลนี่ คือที่พูดไปอ่ะไม่ได้อยู่ติดกันนะครับก็บอกว่าเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ขวาไป7 โลมั่ง5 โลมั่ง2 โลมั่งซ้ายมือก็เห็นเลยอ่ะขวา ตอนนี้ถนนอีโลโกเกครับ <laughs> ก็อัปเดตถนนนะฮะ พอดีพระอาทิตย์มาทางด้านหน้าพอดีเลยอ่ะทิศตะวันออก เรามุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออก มาจากทิศตะวันตกมาจาก พิษณุโลก แล้วก็วังทองอำเภอวังทองผ่านมาแล้ว แต่ก็ยังอยู่ในเขตอำเภอวังทองอยู่ ไปทางเขาค้อครับ ถนนหมายเลข12ครับ องค์การบริหารส่วนตำบลวัง อ่านไม่หมดขอโทษทีครับ เอาเป็นว่าอยู่ในอำเภอวังทองบ้านบ่อบ้านบ่อ นี่เขาเรียกว่าบ้านบ่อนะฮะ เดี๋ยวนี้อยาก เพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดว่าผมต้องหาข้อมูลนะครับ ผมพูดไปเนี่ยผมดูป้ายข้างทางนะครับ แล้วก็ดูจาก Google Map ผมเปิด Google Map ไปด้วย อย่างตรงนี้กิโลเมตรที่270ก็เขียนไว้ผมก็พูดไปครับ เพราะไม่เคยมาครับสำเนียงก็เป็นทองแดงอยู่ครับคนใต้ครับคลองตาเล็กเนี่ยผ่านคลองตาเล็ก คือเห็นอะไรพูดในนั้นนะครับ เอาเป็นว่าถ้าคนพื้นที่แล้ว อยู่ตรงนี้แล้วได้เห็นคลิปแล้วก็ผมพูดเขารู้ทันที ส่วนคนที่ว่าไม่เคยมาหรือว่าเคยมาไอ้นี่ขอโทษด้วย คนที่ไม่เคยมาก็เห็นผมเห็นอะไรผมก็พูดให้ฟังอย่างนั้นนะครับ นั่นแหละ รู้แต่ว่าถนนเนี่ยวิ่งจากนี่เลยครับเพราะว่ามาอย่างเมื่อกี้พิษณุโลกวังทองอำเภอวังทอง ไปอำเภอเขาค้อแล้วก็ไปเพชรบูรณ์ครับ ระยะทางก็100 กว่าโลครับแต่ผมถ่ายเป็นตอนเป็นช่วงๆครับ นี่ เมื่อกี้ผ่านมาของฝากเยอะเลยนะข้าวหลาม <laughs> ชื่อว่าข้าวหลามลืมผัว ข้าวหลามลืมผัวหมายถึงว่า ผู้หญิงซื้อข้าวหลามไปฝากผัว ไปฝากคนที่บ้าน แต่ลองชิมดูชิมแล้วชิมเพลินชิมจนหมด ก็เลยตั้งชื่อว่า ลืมเอาไปให้ผัวกินเลยกินซะก่อนข้าวหลามลืมผัว แน่นอนครับแปลอย่างนี้แน่นอนครับ กินหมดลืมผัวนนฟันคลุ้งเลยแต่ได้เขาเผากันตรงนี้เผาติดถนนเลยนะ ข้าวหลามลืมผัวเผากันตรงนี้เลย <laughs> เผาให้เห็นเลย บ้านหนองบอนครับอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก บ้านหนองบอน เป็นป่าเขาลำเนาไพรครับท่านผู้ชม ทางคดเคี้ยวเลี้ยวโค้ง อัปเดตถนนนะครับ โอ้ พี่ก็แข็งแรงนะดู แบกหามมาด้วย โอ้โห ฟันกระโหมงเลยก็ทำอะไร อ๋อ เผาป่าเผาหญ้าครับ นึกว่าเผาข้าวหลาม <laughs> ดูถนนสิครับพี่น้อง คดเคี้ยวเลี้ยวโค้ง โอ้โห ผมตัดคลิปก่อนนะครับ แล้วผมจะถ่ายใหม่